เสริมอย่างนี้แล้วกันนะครับ คืออยากจะให้เพื่อนๆอ่ะลงทุนแล้วให้มีความสุข ซึ่งผมว่าไอ้ความสุขอ่ะมันมาจากคำว่าพอดี ถ้าเกิดเราพอดีพอดีอ่ะความสุขมันจะมาเอง คราวนี้ในมุมของนักลงทุนความพอดีคืออะไรบ้าง นะว่าอันที่หนึ่งคือขนาดเม็ดเงินที่เข้าไปลงทุนอ่ะมันพอดีกับชีวิตเราไหมไม่ overtrade ไหม สมมุติว่ามีเงินอยู่100บาท เอาไปลงทุนสัก30บาท40บาท ที่เหลือเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก เก็บไว้เตรียมไว้ฉุกเฉินนะครับ อันเนี้ยถ้าพอขนาดมันพอดีอ่ะเวลาตลาดหุ้นมันผันผวนอ่ะเราจะไม่เครียด แล้วเราก็จะมีความสุข อันที่2คือพอดีในแง่ของวิธีการนะครับ ถ้ามันเป็นวิธีการที่เราถนัดไม่ได้เข็นตัวเองเกินไปที่ต้องโอ้โหนั่งเฝ้าเทรด ticker ทุก1นาทีเงี้ย ไอ้เงี้ยมันก็ไม่พอดี แต่ถ้าเกิดว่ามันพอดีในวิธีที่เรากับการใช้ชีวิตไงบาสเพชรบางคนน่ะเป็นพนักงานประจำเป็นผู้บริหารเนี่ยมันนั่งเฝ้ามันก็ไม่ไหวนึกออกไหมวิธีของคุณมันก็ต้องสอดคล้องกับการใช้ชีวิตงั้นถ้าเกิดวิธีของคุณมันเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของคุณน่ะคุณก็จะเกิดความพอดีคุณก็จะมีความสุขในการลงทุนอีก อันที่3เนี่ยมันต้องพอดีในแง่ของ risk กับ reward นะครับความเสี่ยงที่คุณเข้าไปกับสิ่งที่คุณได้กลับมามันควรจะต้องสมเหตุสมผลกันไม่ใช่เหมือนหุ้นบางตัวโอ้โหมีแต่ reward เต็มไปหมดเลย แต่ยังไม่ได้นะแต่ความเสี่ยงเนี่ยรอระเบิดอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็ไม่คุ้มเพราะงั้นต้องไปอยู่ในจุดที่ความเสี่ยงกับผลตอบแทนมันสมเหตุสมผล ถ้าเป็นแบบเนี้ยคุณก็จะลงทุนแบบมีความสุข และอันสุดท้ายที่ฝากไว้นะ คุณจะต้องมีความพอดีในแง่ของเวลา นะครับถ้าเกิดว่าคุณน่ะใช้ชีวิตอยู่กับการลงทุนจนมากเกินไปจนเสียเวลาในการเอาไปดูแลสุขภาพตัวเองไปดูแลคุณพ่อคุณแม่เล่นกับลูกครอบครัวแตกแยกเอะอะอะไรก็โอ๊ยหุ้นหุ้นหุ้นอย่างเงี้ย เวลาคุณใช้กับการลงทุนมากไปแล้วคุณจะไม่มีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นน้าฝากไว้นะคืออยากจะให้ลงทุนมีความสุขคือพยายามหาความพอดีของแต่ละคนให้เจอนะครับเมื่อไหร่ที่เจอแล้วนะรับรองคุณลงทุนมีความสุขแน่นอนครับ